วันนี้คุณยายชวนเพื่อนมาทำขนมจีนน้ำยาเจนะคะ ตั้งหม้อแล้วก็เอาน้ำมันใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะ ใส่พริกแกงลงไป3ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผัดให้เขาหอม แล้วเราก็ใส่หัวกะทิลงไปนิดหน่อยค่ะ คุณยายใช้กะทิกล่องนะคะ แล้วก็ผัดให้เขาหอมค่ะ พอเขาหอมเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ถ้วยตวงครึ่งค่ะ เราก็มาปรุงรสด้วยผงปรุงรสเจเห็ดหอม2ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว แล้วน้ำตาลใส่น้ำตาลมะพร้าวไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่กระชาย พริกแกงคุณยายไม่ได้ตำกระชายไปด้วยนะคะ คุณยายจะแยกค่ะ พอเราจะมาทำขนมจีนน้ำยา เราก็มาเติมกระชายลงไปทีหลังค่ะ พอเดือดเสร็จแล้วเราก็ทำแล้วเราก็ใส่ปลาเจลงไปค่ะ คุณยายใช้ปลาดาบเจนะคะ 1ถ้วยตวงค่ะ น้ำเขาจะน้อยไปนิดหนึ่งต้องเติมน้ำไปอีก น้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดค่ะ ขนมจีนน้ำยาคุณยายก็ใกล้สุกแล้วค่ะ คุณยายจะใส่กะทิ หัวกะทินะคะ ทีหลังค่ะ ไป1กล่อง เดี๋ยวดูก่อนว่าโอเคไหม ถ้าเราใส่กะทิทีหลัง กะทิเขาจะขาวจะสีจะสวยค่ะ ขนมจีนน้ำยาของคุณยายก็เสร็จแล้ว เรามาตักทานได้เลยนะคะ มาทานขนมจีนน้ำยาเจ กับคุณยายค่ะ เดี๋ยวคุณยายปิดแก๊สก่อนนะคะ ขนมจีนน้ำยาเจของคุณยายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาทานด้วยกันนะคะ ชวนเพื่อนมาทานกับคุณยายค่ะ